คุณเคยรู้จักแล้วหรือยัง Transfer Factor สวัสดีครับท่านที่รักและห่วงใยใส่ใจสุขภาพทุกๆท่านนะครับพบกับผมคำผางพงษ์ทิมตัวแทนผู้จำหน่ายบริษัทโฟร์ไลฟ์ประเทศไทยคลิปนี้เช่นเคยนะครับผมก็นำเอาเรื่องของผลิตภัณฑ์ของบริษัทโฟร์ไลฟ์มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักผลิตภัณฑ์ของบริษัทที่โดดเด่นนั่นก็คือ Transfer Factor เป็นสิทธิบัตรเฉพาะของบริษัทโฟร์ไลฟ์บริษัทโฟร์ไลฟ์เป็นบริษัทวิจัยจากประเทศสหรัฐอเมริกาผู้ถือสิทธิบัตรการผลิต โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ เพียงเจ้าเดียวในโลกนะครับบริษัท โฟร์ไลฟ์ รีเสิร์ชได้มาเปิดสาขาในประเทศไทย สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับและผมก็ยินดีที่จะเป็นสื่อกลางให้ทุกท่านได้รู้จักด้วยความที่ว่าผมอยู่กับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ นี้มา สิบหก ปีแล้วนะครับสามตัวนี้คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัท โฟร์ไลฟ์ สำหรับขวดที่หนึ่งนะครับ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ คลาสสิก เป็น Transfer Factor ชนิดแรกที่ถูกนำมาวางจำหน่ายในท้องตลาดแต่ก็ไม่ได้มีการนำเอามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ คลาสสิก มีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันรับรู้ รับรู้ต่อเชื้อโรค และก็ตอบสนองต่อเชื้อโรค และ Transfer Factor ก็มอบข้อมูลการจดจำเชื้อโรคเก็บไว้ในร่างกายในรูปแบบของ Memory Cell นะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ คลาสสิก นี้เป็นโมเลกุลของระบบภูมิคุ้มกันที่สกัดได้จากโคลอสตรุมของแม่วัว โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ คลาสสิก ใช้เพื่อให้ความรู้แก่ระบบภูมิคุ้มกัน พูดง่ายๆก็คือ Transfer Factor Classic นั้นคือภูมิคุ้มกันธรรมชาติจากโคลอสตรุมซึ่งเป็น Transfer Factor ตัวแรกที่บริษัท โฟร์ไลฟ์ ได้ค้นพบนะครับในขวดที่สองนะครับเป็นขวดสีฟ้าเรียกว่า โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Tri Factor Formula นะครับเป็นการช่วยสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกันในวงกว้างขึ้นมาสามารถเพิ่ม Natural Killer Cell หรือว่าเซลล์นักฆ่าได้ สองร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นการผสมผสานกันระหว่าง Ultra Factor หรือว่า Transfer Factor จาก colostrum นะครับที่สกัดได้จากนมน้ำเหลืองของแม่วัวและก็ Ovo Factor นะครับจากไข่แดงของไก่ซึ่งก็เป็น Transfer Factor อีกชนิดหนึ่งที่อยู่ในสัตว์ออกลูกเป็นไข่ซึ่งก็เป็น Transfer Factor ในการที่จะส่งผ่านภูมิคุ้มกันแบบเดียวกันนะครับและก็ในตัวที่สามนะครับนั่นก็คือในส่วนของโมเลกุลขนาดเล็กที่เรียกว่า Nano Factor นะครับเป็นการนำเอา Ultra Factor จากโคลอสตรุมนะครับนำมาคัดกรองให้เล็กลงไปอีกนะครับถึงระดับนาโนซึ่งเป็นเหมือนหัวใจของการควบคุมระบบภูมิคุ้มกันนะครับรวม Ultra Factor Ovo Factor แล้วก็ Nano Factor เป็นสามปัจจัยเรียกว่า Tri Factor นะครับความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นก็คือการสร้างสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกันนะครับผลิตภัณฑ์นี้มีจำหน่ายขายอยู่ในประเทศไทยนะครับท่านสามารถที่จะคลิกสั่งซื้อได้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับแล้วก็มาถึงผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของบริษัท โฟร์ไลฟ์ นะครับนั่นก็คือ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus เป็นการผสมผสานกันระหว่างสูตรไตรแฟกเตอร์ที่เป็นขวดสีฟ้านี่แหละนะครับรวมเข้ากับเห็ดชิตาเกะไมตาเกะเห็ดบราซิลหรืออากาลิคัสนะครับรวมไปถึงถั่งเช่าและก็สังกะสีเป็นเอกสิทธิ์สิทธิบัตรของบริษัทโฟร์ไลฟ์บริษัทเดียวนะครับประโยชน์ของผลิตภัณฑ์นี้ก็คือการช่วยให้ระบบภูมิคุ้มกันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นั่นก็คือสามารถเพิ่ม Natural Killer Cell หรือว่า เอ็น เค Cell ได้สูงถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้ผลเร็วและก็เป็นที่นิยมของคนที่มีปัญหาด้านสุขภาพทั่วโลกนะครับในระหว่าง สิบหก ปีที่ผมอยู่กับบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับผลิตภัณฑ์ โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Plus นั้นนะครับลูกค้าส่วนใหญ่นะครับก็คือผู้ที่มีปัญหาด้านสุขภาพคนที่เจ็บป่วยอันดับหนึ่งก็คือการป่วยด้วยโรคมะเร็งก็เป็นการเสริมการรักษาโรคมะเร็ง แล้วก็ช่วยเสริมการรักษาโรคเอดส์หรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องนะครับแล้วก็ในผู้สูงอายุนะครับมีการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันเยอะสาเหตุที่ผลิตภัณฑ์นี้ได้ผลเร็วและก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีก็เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์นี้สามารถเพิ่ม เอ็น เค Cell ได้ สี่ร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็น เค Cell คือเซลล์นักฆ่าตามธรรมชาติที่สามารถที่จะทำงานได้ด้วยตัวเองนะครับโดยไม่ต้องรับข้อมูลจากเซลล์ภูมิคุ้มกันชนิดไหนนะครับเป็นภูมิคุ้มกันชนิดไม่จำเพาะสามารถที่จะตรวจจับแล้วก็ทำลายสิ่งที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในร่างกายได้ทันทีด้วยตัวของเขาเองนะครับดังนั้นถ้าเราสามารถที่จะเพิ่ม เอ็น เค Cell เข้าสู่ร่างกายของเราได้นะครับก็เท่ากับว่าเราได้เพิ่มเกราะในการป้องกันร่างกายและเป็นการเพิ่มหมอเข้าไปช่วยในการรักษาโรคแล้วก็เปรียบได้กับการได้ยาที่ดีที่สุดเพื่อที่จะเข้าไปรักษาโรคที่เกิดขึ้นภายในร่างกายนะครับครับทั้งหมดก็คือผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดในบริษัทโฟร์ไลฟ์นะครับสำหรับท่านที่มีปัญหาด้านสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเจ็บป่วยด้วยโรคหนักๆหรือว่าโรคเรื้อรังที่รักษากันระยะยาวมาแล้วการที่เราจะหายจากอาการป่วยได้ร่างกายเราต้องพร้อมนะครับถ้าเกิดว่าเรามีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงก็เปรียบได้กับว่าเราได้ยาที่ดีที่สุดและก็เปรียบเสมือนการที่เราได้มีหมอที่เก่งที่สุดที่จะมาช่วยรักษาโรคให้กับเรานะครับเอาละครับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปคลิปดีๆจากธุรกิจโฟร์ไลฟ์โชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีตลอดไปนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
For Life Transfer Factor is clinically proven to activate the immune system within two hours. Transfer factors aren't vitamins, minerals, or herbs. They are molecules that transfer immune memory and knowledge from one cell to another. They teach your immune system to recognize, respond to, and remember potential threats. For Life Transfer Factors provide vital information and education to your immune system.
Let's follow the path of transfer factors through the body as they raise your immune I Q. First, the capsule travels down your esophagus to the stomach. There, it dissolves, and the individual transfer factor molecules are released. The transfer factor molecules enter the intestines, where they encounter groups of immune cells called Peyer's patches. Peyer's patches are concentrated centers of immune cells, and this is where four life Transfer Factor begins educating your immune system. They support many different kinds of immune cells, such as natural killer cells, T cells, B cells, macrophages, and more. When the transfer factors encounter an uneducated immune cell, they enter and educate that cell so it can better recognize, respond to, and remember health threats. From there, the newly educated cell creates more transfer factors to place on its surface. As educated immune cells come into contact with uneducated immune cells, they pass their immune system knowledge to those cells. The education spreads cell to cell until it reaches a lymph node, a concentrated source of immune system cells. Here, the educated cells work quickly to transfer their immune system knowledge, and soon all the cells in the lymph node have transfer factors to pass to the rest of the immune cells in your body. This transfer of immune knowledge spreads throughout the body until your entire immune system is fortified by transfer factors, making for a smarter and more vigilant immune system. Try four life Transfer Factor products today to raise your immune I Q.